ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องบอกบ่ได้ ขอเวลาใจได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
สิรอวันนั้น วันฮักสองเฮาสุขสันต์
กี่ปีกี่วันน้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
สิให้มัน
โอ้ยน้อ คนบ้านเฮา
เอ้า อ้ายคือคนอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยครับ
ใช่ก็ล่ะ
แม่นเพลงเจ้าอยู่บ่นี่
โอ้ย บ่แม่น บ่แม่น
อุ้ย ไผ่ พงศธรบ่ครับนี่
โอ้ย อ้ายบ่แม่นเด้ อ้ายมาเตะบอลตัว
ผมว่าอยู่หน้าคล้ายโค้งแนวนี่ต้องมนต์แคน บ่แม่นดอก แค่ว่าขายอยู่ ขายว่าหยัง ไปครับ
อ้ายนอนหน้าตัว
ครับ